สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมานะครับ พระเครื่องราคาถูกๆนะครับ พระเครื่องราคาแบ่งปันนะครับ สนใจรายการไหนก็อย่าลืมโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง นะครับ ไลน์ ไอ ดี พี โอ เอ็น จี หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่ๆทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันยามเย็นนะครับพี่ๆวันพุธนะครับพี่ๆวันนี้ก็เจอกันนะครับใน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับพี่ๆเนาะวันนี้ก็หนึ่งห้าเจ็ดนะครับพี่ๆโอเค รายการที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับ วันนี้มีเอ่อประมาณสักยี่สิบรายการนะครับพี่ๆมารายการที่หนึ่งครับ รายการที่หนึ่งเลยนะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นเอ่อพระ นี่ครับพี่ๆรายการที่หนึ่งนะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆแต่สวยนะองค์นี้นะครับ พระสมเด็จนี่ครับ องค์นี้ผมดูเป็นวัดระฆังนะเนื้อเก่าๆดีครับพี่ๆเนื้อเก่าๆสวยงามดีครับองค์นี้ นี่ครับตัดชิดชิดซุ้มนะครับพี่ๆวัดระฆังรายการที่หนึ่งนะครับเอาสองร้อยบาทครับพี่ๆเอาสองร้อยบาทเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับนี่ลองทักลองโทรกันมาได้นะครับเอาสองร้อยบาทครับพี่ๆรายการที่หนึ่งนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆสวยครับองค์นี้เนื้อเก่าดีฟอร์มได้นะครับพี่ๆสวยงามมากๆครับ องค์นี้เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆโอเครายการที่หนึ่งนะครับต่อไปรายการที่สองนะครับ รายการที่สองจะเป็นเอ่อพระชัยนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นพระชัยหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆรายการที่สองเป็นพระชัยวัดหลวงพ่อเดิม องค์นี้ผมเอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตตัดให้ชมนะ พระชัยวัดหลวงพ่อเดิมนะผมเอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่ๆอันนี้ได้มาแบบนี้เลย เอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพระชัยวัดหลวงพ่อเดิมนะ เอาร้อยห้าสิบบาทพอพี่ๆรอบเย็นราคาเบาๆเอาร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการต่อไปรายการที่สามนะครับรายการที่สามจะเป็นเอ่ออันนี้ละกันนะครับพี่ๆรายการที่สามจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังเช่นเดียวกันองค์นี้นะครับแต่สวยมากครับองค์นี้จะเป็นตลับเงินชุบทองนะครับพี่ๆ ตลับเงินชุบทองนะครับองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ขอสี่ร้อยบาทแต่สวยครับองค์นี้ฟอร์มสวยมากๆพระสมเด็จนะครับองค์นี้ฟอร์มสวยมากๆเลย นี่ครับพี่ๆนี่ครับเป็นมวลสารนะสวยงามมากๆครับเอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ตลับเลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้พร้อมคล้องเลยครับพี่ๆเอาสี่ร้อยบาทนะครับพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้ฟอร์มสวยนะต้องบอกว่าองค์นี้ฟอร์มสวยนะ นี่ครับเอาสี่ร้อยบาทรายการที่สี่นะครับจะเป็นเหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆ เหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆองค์นี้เหรียญนี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ๆ เหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทวดนะครับเหรียญนี้เอาสามร้อยห้าสิบบาท เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับเนาะทักหรือโทรกันมาได้นะครับพี่ๆราคาแบ่งๆกันได้นะครับเอาสามร้อยห้าสิบบาทครับองค์นี้ปู่ทวดอาบาก้านะ รายการต่อไป รายการที่ ห้านะครับรายการที่ห้าจะเป็นสมเด็จวัดเกตชโยองค์นี้ครับพี่ๆองค์นี้ได้ฟอร์มเก่าสวยงามมากๆครับสมเด็จวัดเกตชโยครับองค์นี้ เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ สมเด็จวัดเกตชโยองค์นี้ได้ฟอร์มเก่าเลยพี่ๆเอาสี่ร้อยบาทครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะวัดเกตวัดเกต เอาสี่ร้อยบาทครับองค์นี้ นี่ครับรายการที่ห้านะวันนี้รอบเย็นไม่เยอะนะครับต้องบอกว่ารอบเย็นไม่เยอะรายการที่หกนะครับพี่ๆรายการที่หกจะเป็นเหรียญเอ่อ เขาเรียกอะไรอะเหรียญวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับนี่เหรียญองค์พ่อนะครับองค์นี้เอาสามร้อยบาทครับเหรียญองค์พ่อเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะองค์พ่อเอาสามร้อยบาทครับ นี่ครับ เหรียญองค์พ่อจตุคามนะครับเอาสามร้อยบาทรายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับพี่ๆรายการที่เจ็ดจะเป็นพระปิลันทรงซุ้มประตูนะครับพี่ๆเนื้อผุดๆเลยองค์นี้สวยงามมากๆครับ พระปิลันซุ้มประตูนะครับพี่ๆเนื้อเป็นผุดๆผุดๆเลยนะ เนื้อแบบเนื้อออกเนื้อเน่าเลยพี่ๆนี่นี่เป็นเม็ดเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยนะครับพี่ๆแต่สวยงาม สวยงามมากๆครับ องค์นี้เอา ตลับด้วยนะพี่เอาสามร้อยห้าสิบครับ องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทครับเป็นพระสมอ่าพระปิลันนะครับพระปิลันเอาสามร้อยห้าสิบบาทพี่ๆรายการต่อไปรายการที่แปดนะครับพี่ๆรายการที่แปดจะเป็นพระอาจารย์วันนามโสนะครับจังหวัดตรังเอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆพระอาจารย์วันนามโสนะครับจังหวัดตรังนะครับเอาสี่ร้อยบาทครับ รายการนี้พี่ๆพระอาจารย์วันนะครับนามโสเอาสี่ร้อยบาทครับ แต่สวยงามมากๆครับพี่ๆนี่ครับ พระอาจารย์วันนามโสเอาสี่ร้อยบาทครับจังหวัดตรัง รายการต่อไปนะครับรายการที่เท่าไหร่เอ่ยรายการที่เก้านะครับรายการที่เก้าจะเป็นเอ่ออันนี้ละกันนะครับพี่ๆรายการที่เก้า จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆองค์นี้ปริสุทธโธปีหนึ่งเก้า รุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะครับพี่ๆเอาเหรียญนี้สวยนะพี่ๆเหรียญนี้สวย นะครับโค้ดลึกโค้ดชัดเลยครับพี่ๆเหรียญนี้สวยงามมากๆเอาห้าร้อยบาทมีรอยจานด้วยนะครับ เอาห้าร้อยบาทมีรอยจานด้วยครับพี่ๆเหรียญพ่อคูณนะครับปีหนึ่งเก้านะพี่ๆในเหรียญแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับพี่ๆเส้นสายลายจีวรคมชัดมากครับเอาห้าร้อยบาทครับ รายการที่เก้านะครับพี่ๆรายการที่เก้า รายการที่สิบนะครับรายการที่สิบจะเป็นเหรียญจอบใหญ่ไข่ปลาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ๆองค์นี้ขอในราคาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ขอในราคาสี่ร้อยบาทจอบใหญ่นะครับเป็นหูปิงนะองค์นี้จะเป็นหูปิงนะครับ ขอในราคาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆ หูปิงชัดๆเลยนะครับพี่ๆสวยงามมากไข่ปลานะรายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆรายการที่สิบเอ็ดจะเป็นเอ่อเหรียญหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อม องค์นี้เหรียญขอบสตางค์เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆรายการที่สิบเอ็ดนะครับเหรียญบางกระพร้อมขอบสตางค์นะครับเอาสามร้อยบาทเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจ นะครับเหรียญบางกระพร้อม เอาสามร้อยบาทครับเหรียญขอบสตางค์ด้วยพี่ๆไม่ นี่ครับสวยนะรายการต่อไป รายการที่สิบสองนะครับสิบสองจะเป็นเอ่อเหรียญทางใต้นะพี่ๆนี่ครับไม่ค่อยได้มานะในเหรียญหลวงพ่อดำนะครับปัตตานีพี่ๆนี่ครับเหรียญหลวงพ่อดำปัตตานีสวยงามนะครับ องค์นี้เอา สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ๆสามร้อยห้าสิบบาท หลวงพ่อดำปัตตานีนะครับ เอาสามร้อยห้าสิบบาทพี่ๆนะครับสามร้อยห้าสิบบาทสวยนะสิบสองนะครับพ่อดำ สิบสามนะครับพี่ๆสิบสามจะเป็นองค์เอ่ออันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆสิบสาม สิบสามขอเป็นเหรียญนะครับเหรียญเจ้าสัวเนื้อออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะพี่ๆเจ้าสัวนะครับออกเป็นเนื้อเงินเงินเลย องค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพี่ๆเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับพี่ๆออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยครับ นี่ครับเอาหกร้อยบาทครับพี่ๆเหรียญเจ้าสัวนะรอยเก็บแต่งแทงตะไบ สวยงามมากๆครับ เอาหกร้อยบาทพอครับพี่ๆนี่ครับ สิบสี่นะครับสิบสี่เป็นเอ่อสิงห์สามขวัญออกเป็นทางสายพ่อเดิมนะพี่ๆสิงห์สามขวัญเนี่ยครับพี่ๆน่าจะเป็นเนื้องอนะ น่าจะเป็นเนื้ององานะครับพี่ๆนี่ สวยมากครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาทครับตลับปิดหลังหนึ่งใบนะครับพี่ๆเอาห้าร้อยบาทครับ สิงห์นะครับพี่ๆเอาห้าร้อยบาทสามขวัญสวยมากสวยมากๆเลยพี่ๆสิงห์โบราณนะสิงห์เก่าเอาห้าร้อยบาทรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบห้านะครับจะเป็นพระหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะครับพี่ๆองค์นี้ เตารีด เอ นะครับพี่ๆนี่สวยงามมากๆครับเอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆปู่ทวดนะครับ เตารีด เอ เอาห้าร้อยบาทครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจเนาะทักหรือโทรมาได้นะครับพี่ๆเอาห้าร้อยบาทนะครับ ปู่ทวดเตารีด เอ สวยงามจริงๆครับพวกนี้พี่ๆเอาห้าร้อยบาท รายการต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกจะเป็น เอ่อ หลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นออกวัดหนองหลวงนะครับพี่ๆออกวัดหนองหลวงฐานฐานเตี้ยไหมพี่ๆไม่แน่ใจฐานเตี้ยฐานสูงนะ พ่อเดิมนะครับหนองหลวงเอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ องค์นี้เอาห้าร้อยบาทครับเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจเนาะ นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆหนองหลวง เอาห้าร้อยบาทนะครับวันนี้มีประมาณยี่สิบรายการนะตอนรอบ รอบเย็นนะครับรายการต่อไปนะครับ รายการที่สิบ สิบเจ็ดนะครับพี่ๆสิบเจ็ดจะเป็นพระของขวัญปากน้ำนะครับพี่ๆพระของขวัญปากน้ำอันนี้ผมไม่แน่ใจรุ่นนะแต่ดูเก่าๆดีพี่ๆแต่ดูเก่าๆดีนะอันนี้ไม่แน่ใจรุ่นนะพี่แต่ดูเก่าๆดี เนี่ยครับอันนี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆอันนี้เอาเจ็ดร้อยบาทเหมือนลงชะแลกด้วย เอาเจ็ดร้อยบาทครับเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆพระของขวัญปากน้ำนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาท รายการต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับพี่ๆสิบแปดจะเป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้สวยงามมากๆครับองค์นี้เหมือนมีฝังเม็ดเป็นเป็นเม็ดแร่นะครับพี่ๆตอนแรกผมคิดว่าหล่อไม่เต็มที่ไหนได้เป็นเม็ด เม็ดแร่ก้อนเบ้อเริ่มเลยนะครับพี่ๆนี่ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับภาพขี้เบ้าเก่าๆเลยพี่ๆองค์นี้สวยงามจริงๆครับ เพราะเงินนะครับพี่ๆนี่ครับ หล่อเก่าๆได้แบบสวยงามมากๆครับ องค์นี้เอา ได้แปดร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้ขอแปดร้อยบาท เป็นพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับพี่ๆองค์นี้ขอแปดร้อยบาท เนี่ยมีเม็ดแร่ฝังเจตนานะผมว่านะ นี่ครับพี่ๆองค์นี้ได้คราบขี้เบ้าเก่าๆดีนะ ได้ความเก่าคราบขี้เบ้าเก่าๆเลยเอาแปดร้อยบาทครับหลวงพ่อเงินองค์นี้นะ พี่ๆนะครับ ได้ความเก่าดีองค์นี้ เอาแปดร้อยบาทครับพ่อเงินนะครับพิมพ์เป็นพิมพ์แบบพิมพ์ขี้ตานะ นี่ครับได้ความเก่าจริงๆองค์นี้ รายการต่อไป รายการที่เก้าไอ้สิบ สิบเก้านะครับพี่ๆสิบเก้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับพี่ๆวัดพญาตนะครับเหรียญเสมาองค์นี้จะเป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะครับซึ่งปกติผมจะเจอเป็นเส้นตองนะแต่องค์นี้เป็นขอเบ็ดนะครับพี่ๆองค์นี้ขอเบ็ดนะ เป็นหลวงพ่อกลั่นนะครับพี่ๆเป็นหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตนะครับ นี่องค์นี้สวยงามมากๆครับพ่อกลั่นนะครับเหรียญพ่อกลั่น องค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาหกร้อยบาท เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับเอาหกร้อยบาทครับเป็นพ่อกลั่นวัดพญาต นี่ครับพี่ๆเป็นพ่อกลั่นนะ เอาหกร้อยบาท รายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบนะครับพี่ๆยี่สิบเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆข้าวหลามตัดนะครับเป็นปู่เอี่ยม สภาพผ่านใช้พี่ๆเอาสี่ร้อยบาทครับ ปู่เอี่ยมสภาพผ่านใช้เอาสี่ร้อยบาทครับองค์นี้ยี่สิบนะหูเจาะปิ้นๆนี่ครับด้านข้างนะแต่ว่ามีร่องรอยการผ่านใช้มาบ้างเอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ เป็นข้าวหลามตัดนะครับเป็นปู่เอี่ยมนะครับเอาสี่ร้อยบาท เผื่อพี่ๆท่านใดให้ความสนใจนะ ทักหรือโทรมาได้นะครับปู่เอี่ยมข้าวหลามตัดรายการต่อไปนางพญาครับองค์นี้ไม่แน่ใจพิมพ์พิมพ์สังคติหรือเปล่านะพี่ๆเอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆครับ พระพิมพ์นางพญาองค์นี้นะครับเป็นเนื้อดินเก่าๆเลยเอาสี่ร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เอาสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆพระนางพญา เอาสี่ร้อยบาทนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจเนาะรีบทักรีบโทรมาได้ต่อไป เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญสองสี่แปดสองนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นออกกระไหล่ทองสวยงามมากๆครับ นี่ครับเหมือนกระไหล่แห้งๆมากพี่ๆแต่ในตาติดคมนะครับ เหรียญสองสี่แปดสองห่วงเชื่อมนะครับพี่ๆห่วงเชื่อม นี่ครับพี่พี่ๆเส้นสายลายสังคติเม็ดบัวอะไรคมมากครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นตัวหนังสือตรงดอกจันตรงนะครับ นี่ครับเหรียญพ่อเดิมปีสองสี่แปดสองเอาหกร้อยบาทครับพี่ๆเอาหกร้อยบาทครับเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะเอาหกร้อยบาทครับนี่ครับพี่ๆพ่อเดิมสวยงามมากๆครับรายการยี่สิบสองนะครับเอาหกร้อยบาท และรายการเอ่อปิดท้ายนะครับวันนี้ก็จะเป็นเอ่อสมเด็จนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะองค์นี้น่าจะเป็นเนื้อทองระฆังแต่สวยงาม มากๆครับพี่ๆเป็นพระสมเด็จนะครับ ออกเป็นเนื้อทองระฆังนะครับพี่ๆสวยงามมากๆเลย ครึ่งแบบน้ำทองแล้วก็มีรอยเก็บแต่งแทงตะไบนะครับด้านข้างนะ เก็บแต่งแทงตะไบเก่าๆเลยองค์นี้เอา สมเด็จทองระฆัง องค์นี้ขอในราคาเจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ขอเจ็ดร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสามนะเอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆแต่สวยน้ำทองเต็มเต็มองค์เลยครับต้องบอกว่าน้ำทองเต็มองค์ครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับพี่ๆยี่สิบสี่ จะเป็นพระหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะครับพี่ๆนี่ องค์นี้ขี้ตาเหมือนกันครับแต่ว่าตะเข็บลวดลายสายสวยมากครับพี่ๆนี่ องค์นี้ก็สวยนะครับยี่สิบสี่นะรายการปิดท้ายพ่อเงินนะครับ นี่ครับ องค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาท หลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้แบบนี่ครับได้ความเก่าแบบ สภาพเหมือนมีร่องรอยการใช้มาบ้างนะครับพี่ๆเอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับ เก่ามากๆเลยพี่ๆเอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้พ่อเงินนะรอบเย็นยี่สิบสี่รายการวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ